ส่วนเขาจะว่ากันอย่างที่ผมบอกตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ คือคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้เขียนผิดนะน้องไบร์ท
ใช่ เพราะคุณอุ๊งอิ๊งเขียนว่าข่าวดีจากรัฐบาลค่ะ ไปจีนไม่ต้องขอวีซ่า เช็ค แล้วก็ภาษีสรรพสามิตสุราพื้นบ้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช็ค
ก็สรรพสามิตศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่ภาษีไอ้ที่มันเป็นคิดใจดีแอลกอฮอล์มันยังอยู่ไง
ใช่ ตามดีกรี ใช่ ใช่ ตัวนั้นยังอยู่
ตารางของกรมสรรพากรก็บอกอ่ะไม่ใช่ของกระทรวงการคลังอ่ะ ขนาดเดียวกัน นี่เห็นไหมเห็นไหม เออ ขณะเดียวกันคุณเท่าพิภพบางคนบอกแหมออกมาแซะเลยนะเท่าพิภพ
ช้าก่อน
ปรากฏ
คุณเท่าพิภพบอกช้าก่อน ภาษีสุราไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่า
เนี่ยค่ะยังคงต้องเสียภาษีประเภทสุราตามดีกรีแอลกอฮอล์
อ่า
ตามประเภทตามชนิดสุรากันต่อไป
คือเขาก็ไม่ได้ผิด
ของคุณเท่าพิภพก็ไม่ผิด เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยจริงๆค่ะ มันยังมีภาษีตามปริมาณดีกรีแอลกอฮอล์อีก
แต่ก็ขอขอบคุณคำตรีนะ
แล้วก็ดีใจกับพี่น้องสุราชุมชนบางคนด้วย
บางคนเพราะไม่ได้ทั้งหมดเพราะอะไรเหรอสุราขาวไง
อ่า แม้สุราขาวที่ทำส่วนใหญ่จะยังไม่ได้
สุราขาวนี่หมายถึงสุรากลั่น
ใช่ สุรากลั่นผสมอะค่ะ
อืม
อ่ะ อันเนี้ยยังไม่ได้
อ่าทั้งหมดนี้ที่เราพูดกัน
ค่ะ
เราพูดในมุมมองนโยบาย เกี่ยวกับกรณีสุราพื้นบ้านสุราชุมชนหรือสุราก้าวหน้าแล้วแต่จะเรียกแต่ในภาพใหญ่ ในฐานะคนที่ติดตามข่าวจริงๆในภาพใหญ่นะ ก็ยังอยากจะเห็นการควบคุมแต่เป็นการควบคุมที่มีเหตุมีผล
อืม
ต้องไป
ค่ะ
คือถ้าเปิดเปิดเปิง เสียภาษีกันน้อยเกินไปมันต้องดูให้สมดุลนะ
ค่ะ
ถูกไหม ที่น่าคิดก็คือการแยกออกมาสิ เพราะแต้มต่อของรายใหญ่ กับสุราชุมชนหรือสุราก้าวหน้าเนี่ยมันต่างกันถูกไหมน้องไบร์ท
อ่า ขนาดโรงงานกำลังการผลิตใช่ไหมคะ
เอออย่างเงี้ยแต้มต่อมันต่างกันน้องไบร์ท
ค่ะค่ะ
ข้อที่หนึ่งไม่มีใครสามารถโฆษณาได้แต่รายใหญ่เขาก็ใช้วิธี มีน้ำดื่มหรือโซดา
อืม
ขณะที่สุรา ชุมชนหรือสุราก้าวหน้าแล้วแต่จะเรียก เขาไม่สามารถจะโฆษณาได้ไง
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็เป็นแต้มต่อที่ต่างกันอย่างนี้เป็นต้นแต่ในภาพใหญ่ ก็คงจะเห็นตรงกันนะ คือ มันก็มีเหตุจำเป็นเนี่ยน้องไบร์ทเห็นไหมเห็นเหตุจำเป็นไหม มันต้องรณรงค์นะ อย่างที่เราก็ช่วยกันรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ถามว่าได้ผลไหม น้องไบรท์ ลองย้อนกลับไปสิบปีกับวันนี้ กระเช้าปีใหม่ที่น้องได้หรือพี่ได้หรือท่านผู้ชมได้มีเหล้าบ้างไหม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ค่ะ
คือกระเช้าใส่เหล้านี่ดูเป็นคนไม่ดีเลยอ่ะ
<laughs> ใช่
เอานี่เรื่องจริง
ค่ะ
กระเช้าเนี่ยท่านผู้ชม ใครได้กระเช้าใส่เหล้าถ้าไม่ไปแอบให้กันนะ มีไหม
ไม่มี เดี๋ยวนี้ไม่มี
ถ้าสมัยก่อนนี่คู่กระเช้าเลยนะ
ใส่อยู่ในกระเช้าเลย
และถามว่าทำได้ผลไหมรณรงค์ได้ผลนะ
อา
อันนี้ต้องชื่นชมนะ
อา ให้เหล้าเท่ากับแช่ง
อะไรประมาณนั้น
อาเขาจะมีแคมเปญอยู่
แต่ขณะเดียวกันไอการค่าห้ามขายตอนบ่ายสองถึงห้าโมงอันนี้มันดูเหตุผลน้อยไปสักนิดหนึ่งไหม
ค่ะ อันนี้หลายฝ่ายเขาก็เรียกร้องกันอยู่ นักท่องเที่ยวงง
อ่ะ